สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเเรื่องคอมโดนไวรัสนะครับ แบบว่า เมื่อวานแบบเมื่อวานยังเล่นได้อยู่เลย แต่วันนี้ พอเข้าอินเทอร์เน็ต โดนไวรัส หรือหลายวันที่แล้วยังเล่นดีๆอยู่เลย พอมาวันนี้โดนไวรัส ไอ้อย่างนี้มีทางแก้นะครับ แก้ง่ายๆครับ คลิกที่ไปที่ Start ครับ แล้วก็คลิกไปที่ On Program ครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่ Accessory ครับ ต่อไปก็คลิกที่ ตรงไหนอ๋อ System Tool นะครับ System Tool นะครับ คลิกครับ เสร็จแล้วก็คลิก System Restore นะครับ อันนี้ก็จากนั้นก็คลิก Next ครับ เห็นไหมครับ นี่จะมีวันที่มานะครับ จากนั้นก็ให้ อย่างนี้นะครับ แบบว่าพอ restore เนี่ย มันจะย้อนกลับไปนะครับ สมมุติวันนี้อะแล้วเวลาคลิกเนี่ยมันจะให้ย้อนกลับ เราจะให้ย้อนกลับไปวันไหนนะครับ ได้นะครับ เราก็ย้อนกลับไป เวลาย้อนกลับไปนี่ก็จะกลับไปเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับคุณที่ว่า ยังไม่ติดไวรัสเลยครับ เพราะเขาจะลบโปรแกรมแล้วก็พวกอะไรต่างๆที่ดาวน์โหลดมาหรือพวกไวรัสออกหมดเลยนะครับ เป็นวิธีที่ชะงัดมากครับ มันจะลบเฉพาะโปรแกรมนะครับแต่งานอะไรที่คุณเขียนไว้มันก็ไม่เลยลบนะครับ แต่ถ้าคุณกลัวลบจริงๆ คุณก็เอา แฟลชไดรฟ์หรืออะไรมาอัดข้อมูลเก็บไว้ก่อนก็ได้ครับ แต่ข้อมูลไม่หายนะครับ ผมทำมาแล้ว แต่ถ้ากลัวก็เอาเก็บข้อมูลอย่างผมว่าก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็คลิก next ต่อไปนะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะถาม confirm นะครับ your restore point หมายความว่าจุดที่คุณต้องการที่จะ restore ไปนะครับ ผม restore กลับไป ตรงตะกี้นี้นะครับเนี่ยครับ restore กลับไปที่ตรงนี้นะครับ คือวันที่สิบสองนะครับ สิบสอง เอ่อเดี๋ยวนะครับ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับพูดผิดไปนะครับอ่า ต้อง restore กลับไปวันที่สิบเอ็ดนะครับ อ่าผิดนะอ่าเราต้อง restore กลับไปวันที่สิบเอ็ดตรงนี้นะครับ อ่าใช่ไหม restore กลับไปอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เนี่ยวันวันนี้มันวันที่สิบสองมกราคมปีห้าเจ็ด อ่าวันที่สิบสองนี่เล่นไม่ได้ละสมมติ วันที่สิบเอ็ดยังเล่นได้อยู่เลย เราก็ย้อนกลับไปวันที่สิบเอ็ดอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็คลิก next ครับ เสร็จแล้วก็จะคำเขาก็จะบอกว่า confirm your restore point หมายความว่าต้องยืนยันว่าคุณจะกลับไปตรงไหนนะครับ ตรงที่นั้นต้อง confirm นะครับ หลังจาก confirm เสร็จก็เอ่อเอ่อเราก็อ่าอันนี้มันแผ่น confirm นะ confirm your restore point คุณก็ confirm เข้าไปโดยการคลิก finish นะครับ พอคุณคลิก finish ปุ๊บ มันก็จะคอมก็จะทำการประมวลผลนะ แล้วก็ทำการ restart หลังจาก restart กลับมาแล้วก็ลองเล่นดูนะครับ แต่ restart นี้เขาจะ restart เองนะครับ เราไม่ต้อง restart ให้นะครับเขาจะทำการประมวลผล restart เอง เสร็จแล้ว เมื่อมันกลับมาใหม่เราก็ลองเล่นดูครับ ถ้าหากว่าหาย ก็ไม่จำก็ไม่จำเป็นต้องไปล้างล้างคอมนะครับ หรือลง Windows ใหม่นะครับแต่มันก็มีบางกรณีครับที่ว่าที่ว่าไม่ได้ผล คือมันกินเข้ามาในตรงนี้เลยนะครับ ตรงที่ว่าผมคลิกเข้ามาดูเนี่ยนะครับ เมื่อมันเข้ามาอย่างเงี้ย มันก็ไม่สามารถที่จะทำได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันกินเข้ามาถึงตรงนี้ แต่ส่วนน้อยครับที่จะกินเข้ามาถึงตรงนี้นะครับเอ่อก็คุณก็ลองอ่าถ้าเกิดมันมีปัญหาเรื่องว่าเล่นได้อ่าเมื่อวานเล่นได้วันนี้เล่นไม่ได้ หรือหลายวันก่อนเล่นได้ วันนี้เล่นไม่ได้ คุณก็ลองทำตามนี้นะครับ ถ้าคุณคลิกแล้วมีตามแบบนี้นะครับ คุณก็สามารถ restore กลับไปรับรองได้ผลเลยครับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับติดตามตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ